ตาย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 คอยคอย ตายตายตายคือช่วยแต่คอยช่วยแท้
นี่นี่คันนี่ซ้ำบ่ทันเป็นหยังนี่มาส่งซอยเพิ่นนี่
โอ้ยช่ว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 ย
มาส่งซอยกันนี่คันนี่
โอ้ช่วยคักเลยคอยเอ้ยรถคอยไปจอด จะได้จะ มันออกบ่ทันมาบ่ทัน หกสี่เก้าเก้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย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  ช่วยเลยช่วยเลย โอ้ย ตาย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 คอย ผมมียังเหลือแล้ว โอ้ย ตาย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 คอย หาคนซอยเหลือมีเริ่มวันนี้ไฟมันไหม้ มันมาบ่ทันครับมาบ่ทันรถผมครับรถผมโอ้ย ตาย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  ตายตายเลยคอยโอ้ย ตายเลย คือเป็นสีนอคือเป็นสีนอไปนอ กูตาย ปล่อยแม่เอ้ย เกิดมาบ่เคยพอเลยไอ้ผู้รับผิดชอบรถจอดรถอยู่จังบ่เบิงไฟใหม่คือจังบ่เบิงกันแน่ ตาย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  โอ้ย ตาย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  โอ้ย โอ้ตาย เอ้ยไอ้เลย เจ๋งเอ้ย คือช่วยกูมูแท้ กำลังมานะครับมือแรกมือเดียว รถใหม่ไฟใหม่รถ เอ้ยกูตาย โอ้ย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  ตายตายตาย กูมือรถยังก็มือรถหมด โอ้ย ไอ้จังไหนเนาะพี่น้อง รถผมก็จอดอยู่กับใหม่มันเอาบ่ได้เอาบ่ทันแล้ว โอ้ยให้แต่ทุกข์ยาก โอ้ย ไอ้หมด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  โอ้ยโอ้ย ตายพ่อแม่เอ้ย คนจอดรถเอาแต่เงินบ่ดูแลบ่อย่างไฟใหม่แทนที่สิหูจัก โอ้ตายตาย กูมือรถก็ยุ่นรถอีก โอ้
ของรถที่ไหนเนาะเขาประกาศเนาะ
เออหัวไฟใหม่รถจอดรถคอย โอ้ตายหมดหมดหมดอนาคตเลยครับ คันแบบนี้ช่วยแบบนี้ โอ้ตายตายข่อย โอ้ยพ่อแม่เอ้ยจะไหนเนาะไปเนาะ จบกล้องเกิ่งยังอยู่รถแม่นหมด บ่มีหยังเหลือจักอย่างในรถ โอ้ตายเลย พี่น้องเอ้ยสวยคักรถกู มันซอยเหลือบ่ได้แล้ว มันหมดแล้วหมดแล้วหมดมันจบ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 แบบนี้เศร้าเศร้า มาจอดจะได้ถึงมองดีแท้ โอ้ย
มันได้เพิ่นลากันมาขั้น
ผู้ประกาศกับประกาศเห็นกับอยู่นี่กับท่านที่จะดูแลให้เขา โอ้ ตายตายโอ้ย โอ้ยอ่านอ่านเมนมาเลยพี่น้องหมดแล้วผมจบแล้ว ของผมหมายหมดแล้ว ผมแลนมาแล้วแลนเต็มที่แลนมาท่านครับประกาศ สี่ขั้นลวดติดกันมาถึงขั้นที่ห้าก็จะเริ่ม ผมก็มาร่วมแจมน้ำเขาโอ้ พี่น้อง ประกันกับบ่มีมีแต่พรบ อุปกรณ์เครื่องมือหากินของผมอยู่หันรถเต็มหมดหมด หกสี่เก้าเก้าศรีสะเกษ ทีมงานเพชรกันทัดล่ะครับ ถือว่า บ่หมานแล้ว เฮ็ดจะได้สิได้คืน อยากมาเบิ่งพี่น้องบ่ได้มาเล่นหยังมาเบิ่งไฟซื้อ หมด กล้องจับเวลาอยู่หันเต็ม พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ชีวิตผม มันถึง เวลาถึงเวลาที่มันนี่เสียหายแล้วบ่ยั่งยังแล้ว บ่เหลือแต่ซาก เป็นตำนานไปแล้วบัดนี้ ผมเอะใจตั้งแต่จอดแล้วที่แรกผมเอะใจแล้ว เออ ตาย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  เฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วครับรถ ใหม่เรียบร้อย เฮ็ดจังไดบัดนี้ ตายตายตายกู
เพิ่นเบิ่งแน่เด้อรถเจ้าของนั่นครับ
สวยสวยสวย นะขบวนแล้วของผม คือถึง ถือว่าสวยครับสวยสวย สวยแห้ง ผมบ่เคยมาเลยกำลังมาเมื่อแหลมาจอดไว้เอะใจแล้วได้ละเรียบร้อยหมดของผมคันนี้ นิสสันคันนี้
แสดงว่าเขาเอายังไว้ในรถนี่มันควัน
ต้นเพลิงอยู่คันไหนครับ
มันระเบิด
ผมบ่ฮู้กันน่าจะเป็นคันคันนี้นี่
อาจจะเป็นคันแรก
น่าจะเป็นคันนี้เพราะว่า เพราะว่ารถจอดแต่ผมเอะใจแล้วว่าอากาศมันร้อนรถจอดแต่มีขวดน้ำขวดหยังอยู่หั่น เจ้าของรถอยู่ไสจังบ่มา โอ้พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ ซอยเหลือยังบ่ได้แล้วล่ะบ่มีรถไปมาไสแล้ว จักเสียจังไดบัดนี้ บ้านก็กลับบ่ได้แล้ว รถก็เพิ่งต่อทะเบียน แล้วว่างหัน